สวัสดีครับ วันนี้ฮะ สิบห้า มีนา สองห้าหกสี่ นะฮะ วันนี้มาพบกับผมนะฮะเล้ง DG นะฮะ พร้อมกับรถราง DG หรือเล้งรถชมวิวนะฮะ วันนี้นะฮะผมจะมารีวิวนะฮะคันนี้นะฮะจะมีสองคันนะฮะ คันนี้จะเป็นรถรางรถชมวิวบริการนะฮะ สิบสองถึงสิบห้า ที่นั่งนะฮะ นับยังไงนะครับ ก็คือสามแถวนะฮะ หนึ่ง สอง สาม เดี๋ยวผมจะทำหาใกล้ๆนะครับ ก็คือจะสิบสองหรือสิบห้าเดี๋ยวงง ก็คือสามแถวหนึ่งสองสามนะฮะ แล้วทีนี้เราจะนั่งแถวละสี่ก็สี่สามสิบสอง หรือเราจะนั่งชิดกันหน่อยนะฮะ ก็เป็นสามห้าสามอ่าห้าสามสิบห้าก็สิบสองถึงสิบห้าแต่จริงๆก็ตรงนี้ได้แล้วพูดสิบห้าก็ไม่น่าเกลียดก็นั่งได้อยู่แล้วเกินนะฮะ แต่นี่ว่าเราเรียกกลุ่มๆว่าโอเคสิบสองถึงสิบห้าที่นั่ง เป็นรถบริการสามแถวคันนี้นะฮะเป็นคันที่สามของโรงพยาบาลศรีธัญญาแล้วนะฮะของเรามีสามคันนะฮะซึ่งวิ่งบริการรับผู้ป่วย รับญาติผู้ป่วยในบริเวณโรงโรงพยาบาลนะฮะแล้วก็เขาเรียกจัดงานต่างๆ ผู้มาบริจาคอย่างคันนี้ก็เป็นรถสำหรับบริการที่โรงพยาบาลศรีธัญญานะฮะแต่ว่ามีผู้ใหญ่ใจดีนะฮะมาบริจาคในนามนี้เลยนะฮะมูลนิธิชวนตั้งในธรรมนะบริจาครถคันนี้ให้กับโรงพยาบาล เพื่อใช้กับสาธุนะเพื่อใช้ในโรงพยาบาลสาธารณประโยชน์ต่างๆนะฮะเยอะแยะมากมายนะครับอ่ะก็ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินเหมือนกันนะครับเหมือนทุกคันนะฮะคันแรกก็น่าจะห้าปีคันที่สองรู้จะส่งไปประมาณสักห้าหกเดือนเองนะฮะก็จนมาถึงคันที่สามนะฮะของมันดีเลยมีคันที่สามนะฮะ นี่ฮะเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะฮะเสียงนี่ผมสตาร์ทเครื่องแล้วนะฮะมันจะเบาและเงียบนิดนึง อ่าเป็นเกียร์ออโต้เหมือนเดิมนะเรื่องเครื่องผมน่าจะไม่ต้องพูดเยอะเพราะว่าปกติคือมาตรฐานมันก็ใกล้เคียงกันนะรถรางนะครับ ก็จะเป็นซินหรือดีเซลเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ มาต่อนะฮะส่วนคันนี้นะฮะผมลีฟวันเล่นะฮะก็จะไปพร้อมกันนะแต่คันนี้จะไปที่แก่งกระจานเพชรบุรีนะครับคันนี้ลูกค้าบอกว่าอ่าให้เป็นสีแบบว่าแนวแบบว่าอ่าหรูหราก็เรียกอะไรพรีเมียมนิดนึงนะฮะก็เลยอ่าแก้โจทย์มาเป็นครีม กับทองนะฮะแล้วก็ติดลวดลายน้อยๆไม่ต้องเยอะนะฮะซึ่งสังเกตนะจะแตกต่างกันนะคันนี้กับคันนี้เห็นไหมฮะคันนี้ก็จะเน้นแบบเป็นของมูลนิธิเป็นเด็กๆอะไรเงี้ยก็ได้อีกอารมณ์หนึ่งแต่คันนี้คือเรียบหรูนะฮะออกพรีเมียมนิดนึงก็จะติดแค่นี้พอนะฮะอ่ะส่วนคันนี้นะฮะก็จะเพิ่มมาผมผมให้อย่างนี้อ่ะจะเพิ่มจากคนนู้นมาอีกแถวหนึ่งหนึ่งสองสาม เป็นสี่ เราก็จะเรียกว่าสิบหกหรือยี่สิบก็อย่างที่บอกนะแถวหนึ่งจะนั่งสี่หรือนั่งห้าก็แล้วแต่นะครับแต่คันนี้ยังไม่เรียบร้อยนะเดี๋ยวเหลือเบาะอะไรจะหุ้มมาใส่ให้เรียบร้อยอันนี้ผมมารีวิวแล้วก็มาทดสอบ ลองทุกอย่างเรื่องเบรกเรื่องเครื่อง เรื่องพวงมาลัย power ทุกอย่างเนี่ยก่อนที่จะออกเราต้อง test ทุกอย่างนะครับอ่ะลวดลายเห็นไหมฮะก็จะไม่มากมายฮะก็จะดูเรียบๆง่ายๆนะฮะ มีชื่อโรงแรมนะครับมีโลโก้นะฮะแต่อุปกรณ์ควบ หมายถึงไฟเลี้ยวไฟไซเรนอะไรเงี้ยคือก็มีปกติเหมือนทุกๆคันอยู่แล้วนะครับ อ่าโอเคเดี๋ยวผมลองสตาร์ทเครื่องให้ดูนะฮะ นี่นะฮะผมเหมือนกันนี่ test ไม่ต้องมีบอกก็ test ได้ครับ นี่นะผม เรา test กันอย่างนี้นะครับ โอเค อันนี้คือทดสอบหรือ test ทดลองแบบ ลองดูว่าหนักๆนิดนึงนะจริงๆรถรางไม่ได้ขับแบบนี้นะต้องขับประมาณ สามสิบสี่สิบ เพื่อบริการลูกค้าหรือผู้ป่วยอะไรก็แล้วแต่นะฮะอ่ะโอเคครับผมวันนี้มีมาสองขนาดนะฮะสิบอ่าสิบสองถึงสิบห้านะฮะกับสิบหกถึงยี่สิบ สามแถวกับสี่แถวนะฮะ DG Service Car ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้นะฮะผมก็มาส่งรถรางนะครับที่โรงพยาบาลศรีธัญญานะฮะของเรานะฮะจะมีคันที่หนึ่งอันนี้ก็ประมาณห้าปีแล้วนะอันนี้คือเพิ่งส่งเมื่อปีที่แล้วนะฮะก็ประมาณปีหนึ่งนะฮะผมส่วนคันนี้นะฮะอ่าเดี๋ยวผมจะมาให้ชมนะฮะคันนี้นะฮะเพิ่งมาส่งวันนี้เลยนะครับวันนี้วันที่ยี่สิบหกมีนาสองห้าหกสี่นะครับ เป็นรถรางสิบห้าที่นั่งเหมือนกันนะครับเท่ากันนะฮะเราอยู่ที่โรงพยาบาลศรีธัญญานะฮะคันนี้ก็บริจาคโดยมูลนิธินะฮะนี่นะนะครับ นี่นะฮะเดี๋ยวผมให้ดูตัวรถก่อนนะครับก็จำนวนนะฮะสามแถวนะฮะรวมแถวหน้าด้วยก็เป็นสี่แถวแถวละห้าคนนะฮะสามห้าสิบห้าบวกข้างหน้าก็เป็นยี่สิบได้นะฮะอ่า นะครับผม นี่เราอยู่กันที่ โรงจอดเลยนะครับ นี่นะฮะก็ที่เมื่อกี้พูดค้างไว้นะฮะบริจาคโดยมูลนิธิชวนตั้งในธรรมนะฮะเมื่อกี้ผมกลัวพูดผิดขออภัยนะครับอ่าตัวนี้ก็เป็นเครื่องยนต์เบนซินเกียร์ออโต้นะฮะเพราะของเรานะใช้ที่นี่มาห้าปีแล้วนะฮะ ก็ มันก็เขาเรียกอะไรอ่ะ ก็คือลูกค้ามีความพอใจนะฮะพึงพอใจในตัวรถนะก็สั่งเราเพิ่มเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเราจะไม่ต้องพูดถึงคุณภาพกันมากนะฮะ นี่นะฮะเป็นเครื่องยนต์เบนซินเกียร์ออโต้นะข้างหน้าเราจะหุ้มนวมให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนด้านหลังนะฮะก็เป็นรถพยาบาลโรงพยาบาลเนาะก็จะนั่งไม่ได้นานมากแล้วก็จะคงทนแข็งแรงนิดนึงเป็นเก้าอี้ไม้นะฮะ ระแนงนะฮะ นี่พื้นอลูมิเนียมแต่ที่พิเศษนะฮะคือตรงนี้จะมองว่าบันไดจะกว้างออกมากกว่าปกตินะฮะเพราะเมื่อกี้มีน้องพยาบาลเดินผ่านเพราะว่าบางทีจะมีน้องพยาบาลหรือญาติผู้ป่วยผู้สูงอายุจะก้าวขึ้นเนี่ยเราทำเพื่อมารับได้เลยนะครับอ่าเพื่อจะได้ขึ้นได้ง่ายประมาณนี้นะฮะ อ่าจะมากกว่ารถทั่วไปนิดนึงแต่ ก็สะดวกสบายนะฮะ นี่นะครับผม DG Service Car นะฮะยินดีมากๆนะครับภูมิใจมากๆนะฮะคันนี้เป็นคันที่สามของโรงพยาบาลศรีธัญญานะฮะโดย DG Service Car แล้วนะครับผมโอเคนะฮะสนใจในงานนะฮะติดต่อตามนี้เลยฮะศูนย์ แปด สาม เจ็ด หก แปด แปด ห้า ห้า เจ็ดนะฮะ DG รถรางนะครับผม นี่นะฮะโอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ